ถุงทอง แกไปทำสวยมาเลย หืม แกไปทำสวยมาเลยอาตาทำสวยมาหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ทำเอามาไหนแม่ดูตาหน่อยเนี่ย ตาสวยสวยเนี่ย ได้ทำมาหรือเปล่าเนี่ย ดูตาเขาสิเนี่ยมนมองกล้องเลยคุมตาดำปิดปีเลยเนี่ย ไหนตาได้ทำมาหรือเปล่า ได้ถามมีดหมอมาหรือเปล่า ไม่ได้ทำ เกิดมาอย่างนี้เลยเขาว่าอย่างนี้นะลูกละ เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดเลยเนี่ยถุงทองเนี่ยขอบตาเขาเหมือนเขียนไว้เลยนะ ดูกันดูกันขอบตามันเขียนไว้ให้แม่ดูก่อน ทำสวยมาหรือเปล่า ทำสวยมาหรือเปล่า ดูขอบตาหนูสินะเออ เหมือนเอาปากกามาวงไว้เลยเนี่ยบอก <laughs> ขอบตามันเอาปากกามาวงเลยเนี่ย <laughs> ก็ตายถุงเงินเนี่ย มันเอาปากกามาวงเลยเนี่ย อันได้ทำไหมอ่ะไม่ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำก็บอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำใช่ไหมลูกไม่ได้ทำ